ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีครับคุณผู้ฟังอยู่ในช่วงเวลาของเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยวันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับผมนะครับเอกพลดีบุญมีณชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับคุณผู้ฟังครับในกระแสโซเชียลมีเดียต่างๆหรือว่ากระแสสังคมเนี่ยก็ได้มีการพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของการสืบสวนสอบสวนนี้มากมายนะครับว่าวิธีการขั้นตอนการเก็บพยานหลักฐานหรือว่าขั้นตอนต่างๆในการที่จะรวบรวมข้อมูลหลักฐานต่างๆเนี่ยก่อนที่จะมีการแจ้งดำเนินคดีเนี่ยตรงนี้เองเนี่ยหลายๆคนหรือว่าสังคมโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยก็คงมีข้อสงสัยนะครับว่าขั้นตอนเนี่ยเป็นอย่างไรหรือว่ากรรมวิธีระยะเวลาในการดำเนินคดีเนี่ยต้องใช้ระยะเวลานานแค่ไหนซึ่งในครั้งนี้เองนะครับเราจะมาร่วมพูดคุยกับรองศาสตราจารย์ดร.อัจฉรา ชรายนนาวินรองคณบดีฝ่ายบริหารและสื่อสารองค์กรคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ซึ่งตอนนี้อาจารย์ก็ได้อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับอาจารย์ครับด้วยสังคมโซเชียลมีเดียที่ผ่านมาก็อาจจะทราบกันดีในส่วนของการเสียชีวิตของคุณแตงโมเนี่ยหลายๆคนนะครับที่มีข้อสงสัยเรื่องเกี่ยวกับข้อพิสูจน์หลักฐานหรือว่ากรณีของการสืบสวนสอบสวนในที่เกิดเหตุเนี่ยตรงนี้เองอาจารย์มีข้อมูลอะไรหรือว่าอยากจะมาพูดคุยแชร์ให้กับคุณผู้ฟังได้ฟังไหมครับ
ค่ะจากที่อาจารย์นะคะก็ได้เห็นโซเชียลมีเดียหรือว่าคนหลายๆคนเลยค่ะก็มีการแบบไปพิสูจน์หลักฐานด้วยตัวเองนะคะ
อืม ครับ
ซึ่งในแง่ของการสืบสวนสอบสวนสถานที่เกิดเหตุอะไรเงี้ยนะคะมันก็จะต้องมีความปลอดภัยอาจารย์เห็นแบบบางคนเนี่ยแบบไปนั่งเรือแล้วก็ทำท่าตกเรือด้วยตัวเองโดยการ
อา
ทดลองแบบปัสสาวะท้ายเรืออะไรเงี้ยนะคะซึ่งมันเป็นเรื่องที่อันตรายมากนะคะ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะในแง่ของการสืบสวนสอบสวนนะคะสิ่งที่สำคัญเลยก็คือความปลอดภัยของตนเองค่ะเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะคะ
ครับ
และประเด็นที่สองก็เห็นว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยไปหยิบเอาชิ้นส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นเลือดเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ในสถานที่เกิดเหตุอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ซึ่งประเด็นที่สำคัญในการที่สืบสวนสอบสวนนะคะหรือว่าพิสูจน์หลักฐานในสถานที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะเราไม่ควรเอาชิ้นส่วนของเราอะค่ะเช่นผมรองเท้าหรือว่าแบบเศษผิวหนังต่างๆเนี่ยนะคะไปปนเปื้อนกับสถานที่เกิดเหตุหรือว่าความซีนค่ะ
อืม
ซึ่งกรณีที่โซเชียลมีเดียเนี่ยไปสาธิตเองหรือว่าเก็บหลักฐานเองค่ะในพื้นที่เกิดเหตุเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ไม่ค่อยจะถูกต้องนักนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าคุณเจออะไรที่ ว่าจะเป็นหลักฐานได้อะไรเงี้ยค่ะควรที่จะแจ้งให้กับเจ้าหน้าที่เนี่ยได้รับทราบหรือว่ามาเปิดเผยว่าตรงนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ควรที่จะไปสืบสวนสอบสวนนะอะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเมื่อเข้าสู่พื้นที่เกิดเหตุอะค่ะพิสูจน์หลักฐานเนี่ยค่ะสิ่งแรกที่จะต้องทำเลยก็คือต้องมีการเก็บผมให้เรียบร้อยใส่ชุดเพื่อป้องกันร่างกายค่ะ
ครับ ครับ
หรือว่าบางทีเนี่ยเราจะเห็นในหนังสืบสวนสอบสวนของต่างประเทศเนี่ยนะคะเราก็จะเห็นว่าเขาใช้ถุงครอบรองเท้าของตนเองด้วย
อืม
เมื่อเดินเข้าไปในที่เกิดเหตุ
อืม
รวมไปถึงการใส่ถุงมือยางเนี่ยถึง2ชั้นด้วยกันค่ะในการเข้าไปเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุเพื่อที่จะไม่ให้เส้นผมหรือว่าชิ้นส่วนหรือว่าอวัยวะของตัวเองอะไรเงี้ยนะคะเข้าไปปนเปื้อนนะคะในที่เกิดเหตุอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ แสดงว่าพยายามป้องกันตนเองให้ถึงที่สุดโดยที่ว่าอาจจะได้ไม่ต้องมีส่วนของเส้นผมหรือว่ารอยเท้าของเจ้าหน้าที่เนี่ยอยู่ในที่เกิดเหตุถูกไหมครับเพื่อเป็นการป้องกันหลักฐานต่างๆในที่เกิดเหตุให้มีความสมบูรณ์มากที่สุดถูกไหมครับ
ถูกต้องค่ะแล้วคุณอู๋สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยการพิสูจน์หลักฐานนะคะมันก็พิสูจน์ได้หลายอย่างนะคะทั้งรอยนิ้วมือ
อืม
ทั้งในเรื่องของวิถีกระสุนหรือว่าอาวุธที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุอะไรเงี้ยนะคะ
<clears throat> ครับ
แต่ประเด็นที่สำคัญมากเลยค่ะส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะวิเคราะห์ blood pattern ค่ะหรือว่าวิเคราะห์เลือดนั่นเองค่ะ
อืแสดงว่าถ้าสมมติในสถานที่เกิดเหตุเหล่านั้นเนี่ยยิ่งมีคราบเลือดหรือว่ายิ่งมีเศษของเลือดที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ยเราต้องยิ่งควรระมัดระวังอย่างยิ่งใช่ไหมครับในการที่จะให้เจ้าหน้าที่เขาเข้ามาถูกไหมครับ
ถูกต้องค่ะเพราะว่าการที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปพิสูจน์เนี่ยค่ะจากการดู blood pattern ของเลือดเนี่ยค่ะในสถานที่เกิดเหตุเนี่ยเขาสามารถที่จะวิเคราะห์เลยนะคะว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยที่ฆาตกรทำต่อผู้เสียหายตั้งแต่ต้นจนจบเลยเนี่ยคืออะไรอย่างไงอะไรเงี้ยนะคะ
อืม
ในเลือดค่ะจะมีโปรตีนเนี่ยที่เราเรียกว่าพลาสมาเนี่ยค่ะก็จะทำให้เกิดลิ่มเลือดขึ้นเพราะฉะนั้นการทำวิเคราะห์ blood pattern ในสถานที่เกิดเหตุหรือว่ารูปแบบของเลือดในสถานที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะผู้เชี่ยวชาญเนี่ยก็วิเคราะห์การกระทำของฆาตกรตั้งแต่ต้นจนจบของเหตุการณ์ได้เลยค่ะ
อืม
เช่นนะคะคุณอู๋ในลักษณะที่เป็นหยดเลือดสวยๆเป็นกลมๆไม่มีการกระจายตัวแบบรูปมงกุฎอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อืม
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็จะสะท้อนให้เห็นว่าเป็นการหยดลงมาขณะนั้นเนี่ยจะไม่มีการกระชากหรือว่าการกระทำที่เกิดความรุนแรงเกิดขึ้นนะขณะเกิดเหตุค่ะ
ครับ
เลือดก็จะหยดมาเป็นกลมๆเป็นแนวดิ่งทำมุมประมาณ90องศาอย่างเงี้ยนะคะก็จะทำให้เราสามารถบ่งบอกการกระทำของฆาตกรได้แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือเลือดที่หยดลงบนพื้นผิวที่มีลักษณะแตกต่างกันนะคะ
อืม อืม
มันก็จะสามารถที่จะบ่งบอกนะคะว่าลักษณะของการกระทำของฆาตกรเนี่ยมีลักษณะอย่างไรอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ
ซึ่งแต่ถ้าเลือดเนี่ยค่ะมีการกระจายแตกเนี่ยในลักษณะมงกุฎเนี่ยค่ะคุณอู๋แล้วมีการสาดกระจายไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งเนี่ยค่ะ
ครับ
ทางพิสูจน์หลักฐานเนี่ยก็จะดูว่าทิศทางของเลือดเนี่ยเป็นอย่างไร แล้วก็สามารถบ่งบอกลักษณะของการทำร้ายหรือว่าการโดนอาวุธได้ค่ะเช่นการลากผู้เสียหายอะไรเงี้ยนะคะหรือว่าการเคลื่อนที่ในขณะที่ตนเองบาดเจ็บก่อนที่จะเสียชีวิตเนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่เนี่ยก็สามารถคาดเดาลักษณะของการถูกทำร้ายหรือว่าการเคลื่อนที่ของผู้เสียหายได้
ครับ แล้วในส่วนของลักษณะของเลือดเองเนี่ยครับมันมีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างครับที่จะสามารถบ่งบอกได้ถึงกรรมวิธีหรือว่าขั้นตอนต่างๆที่คนร้ายได้ทำกับทางเหยื่อครับ
ค่ะอย่างเช่นกรณีที่รองเท้าของผู้เสียหายเนี่ยค่ะหรือแม้กระทั่งรองเท้าของผู้ต้องหาเองเหยียบลงไปในเลือดนะคะ
อืม ครับ
แล้วมีลักษณะของการเดินต่อค่ะคุณอู๋
อืม
การเหยียบในครั้งแรกอ่ะมันจะเป็นยังไงคะ
ค่อนข้างชัดเจนระดับหนึ่งเลยนะครับ
ถูกต้อง
ครับ
มันก็จะเข้มขึ้นใช่ไหมคะจากนั้นการเหยียบในครั้งต่อไปเนี่ยมันก็จะค่อยๆจางลงซึ่งมันก็จะบอกทิศทางของการเคลื่อนไหวได้ด้วยว่าเคลื่อนที่ในลักษณะใดค่ะ
ครับ อืม
หรือว่าเราอาจจะไม่เห็นนะคะด้วยตาเปล่าในที่เกิดเหตุค่ะเพราะว่าอาจจะมีการทำลายหลักฐานด้วยการล้างเช็ดแล้วค่ะ
อืม
แต่ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะใช้สารเคมีนะคะที่เรียกว่าลูมินอลหรือว่าบลูสตาร์เนี่ยค่ะฉีดพ่นในบริเวณที่เกิดเหตุจากนั้นเนี่ยก็จะส่องไฟนะคะไปที่สารเหล่านั้นค่ะเลือดที่เคลือบด้วยสารลูมินอลเนี่ยค่ะก็จะเรืองแสงขึ้นมาเราก็สามารถที่จะดู pattern ของเลือดได้ค่ะ
อืมอุ๊ยเหมือนในหนังเลยนะครับอาจารย์บางทีเนี่ยฆาตกรหรือว่าคนร้ายเนี่ยอาจจะมีการทำความสะอาดถูกไหมครับแต่ด้วยกรรมวิธีของทางวิทยาศาสตร์เองแล้วเนี่ยเขาก็มีวิธีการในการแบบจะหาคราบเลือดหลังจากที่ทางคนร้ายเนี่ยได้มีการทำความสะอาดไว้แล้วตรงนี้เองเนี่ยมันก็สามารถบ่งบอกได้เช่นเดียวกันใช่ไหมครับในส่วนของกรรมวิธีหรือว่าขั้นตอนต่างๆที่ทางคนร้ายได้ทำ
ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นไม่ว่าฆาตกรเนี่ยจะล้างหรือว่าเช็ดเลือดอย่างไรเนี่ยค่ะก็สามารถที่จะบ่งบอกได้ค่ะว่ามีการฆาตกรรมในบริเวณนั้นหรือไม่อะไรเงี้ยนะคะ
อืม อือฮึ
ซึ่งแพทเทิร์นของเลือดเนี่ยค่ะที่ติดอยู่ตามเสื้อผ้าก็เป็นหลักฐานที่สำคัญนะคะคุณอู๋ที่จะบอกถึงการฆาตกรรมเช่นเดียวกันเลือดที่โดนเสื้อผ้าเนี่ยค่ะเราก็ติดจากเสื้อผ้าเนี่ยไปยังสถานที่เกิดเหตุค่ะก็สามารถที่จะบอกว่าร่างกายส่วนใดบ้างของผู้เสียหายเนี่ยที่ไปสัมผัสที่เกิดเหตุถูกฟอร์สหรือว่าถูกบังคับให้เป็นอย่างนั้นหรือไม่เช่นการดึงแบบเสื้อผ้าขึ้นคือ
ครับ อืม
ถ้าผู้ตายเนี่ยไม่ได้แบบว่ามีความสูงขนาดนั้นแต่ถูกแบบยกตัวขึ้นมาแล้วเลือดที่ติดอยู่บนเสื้อผ้าเนี่ยไปอยู่ในบริเวณที่สูงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
มันก็อาจจะสะท้อนว่า ผู้ตายเนี่ยไม่ได้ไปโดนด้วยตัวเองแต่ว่าถูกบังคับให้เป็นไปอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อืม
การกระทำเหล่านั้นเนี่ยก็อาจจะเกิดจากการโดนทำร้ายเป็นต้นค่ะเพราะฉะนั้นแพทเทิร์นของเลือดที่ติดอยู่ตามเสื้อผ้าที่ไปโดนสถานที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะมันก็จะบ่งบอกว่าโดนทำร้ายหรือว่าไปโดนเองอย่างเงี้ยค่ะเช่นการที่เสื้อผ้าเนี่ยที่มีเลือดแล้วไปโดนสถานที่เกิดเหตุแล้วมีการขยับตัวเนี่ยค่ะเลือดเนี่ยมันก็จะเข้มขึ้นใช่ไหมคะคุณอู๋แล้วมันก็จะค่อยๆจางลงค่ะเราก็จะทราบการเคลื่อนที่ของผู้เสียหายหรือว่าผู้ต้องหาได้เช่นเดียวกันว่าไปในทิศทางใดนะคะ
อืม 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 อืม
ซึ่งเราจะเรียกว่า drag mark คือการลากผู้เสียหายอะค่ะแล้วก็เราก็จะเห็นได้ว่ามันเข้มขึ้นแล้วมันก็ค่อยๆที่จะมีรอยถูของผ้าไปค่ะแล้วก็จะมีการจางลงอะค่ะซึ่งทิศทางเหล่านั้นเนี่ยเราก็จะเรียกว่า
อืม
drag mark นั่นเองค่ะ
อื มอาจารย์ครับผมมีข้อสงสัยอย่างหนึ่งตรงที่ว่าถ้าสมมุติคนร้ายหรือว่าคนที่กระทำความผิดในส่วนของการฆาตกรรมเองหรือว่าการที่ให้เกิดของความเสียหายถึงชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าสมมติเขาทำความสะอาดค่อนข้างแบบเหมือนในที่เกิดเหตุไม่มีสิ่งอะไรเกิดขึ้นเลยอย่างเงี้ยครับทำความสะอาดเลือดหรือว่าทำความสะอาดคราบต่างๆได้แบบมิดชิดเลย ตรงนี้เองเนี่ยทางหน่วยพิสูจน์หลักฐานเองเนี่ยเขาสามารถหาได้ไหมครับว่าจะมีคราบเลือดในที่เกิดเหตุ
หาได้แน่นอนค่ะ อย่างที่อาจารย์บอกนะคะว่าลักษณะของพื้นผิวของที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะ
อืม
มันจะไม่ได้เป็นลักษณะที่เรียบแบบว่าไม่สามารถที่จะเลื่อนเข้ามาแทรกซึมได้
ครับ
อย่างเช่นแบบตกอยู่ในบริเวณไม้หรือว่าบริเวณผ้าหรือว่าบริเวณร่องของกระเบื้องเนี่ยค่ะ ขัดยังไงก็ขัดไม่หมดหรอกค่ะ หรือว่าเอาคนมาช่วยกันขัดเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะขัดออกได้หมดแบบทุกซอกทุกมุมถึงจะใช้วิกซอก็ตามอะไรเงี้ยนะคะ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะมันก็ยังมีรอยคราบของเลือดเนี่ยที่ตกอยู่ตามร่องตามอนูของพื้นผิวสัมผัสเนี่ยนะคะ
ครับ
ที่สามารถที่จะสะท้อนผ่านลูมินอลไลท์เนี่ยออกมาได้
อืม
นอกจากว่าจะมีการเปลี่ยนสถานที่เกิดเหตุหรือว่ามีการเปลี่ยนแบบสมมติเหตุฆาตกรรมเกิดในรถคันหนึ่งเอารถอีกคันหนึ่งมาเปลี่ยนเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็อาจจะไม่พบเลือดก็ได้อะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญเลยอะค่ะมันก็คือแบบว่าก็ต้องมีการพิสูจน์อะค่ะจากภาพถ่ายหรืออะไรก็ตามที่ผู้ตายอยู่อะไรเงี้ยนะคะว่าเอ้ยมันแบบว่าเป็นเรือหรือว่าเป็นรถเนี่ยแบบเดียวกันหรือไม่มีลักษณะอะไรที่เหมือนกันหรือไม่เพราะถึงแม้ว่าจะเป็นรถรุ่นเดียวกันยี่ห้อเดียวกันอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะมี
อื ม
mark ต่างๆที่มันมีความแตกต่างออกไปอะไรเงี้ยนะคะ
อืม
ซึ่งที่พิสูจน์หลักฐานหรือว่าเจ้าหน้าที่สืบสวนเนี่ยค่ะก็ต้องมีการทำงานร่วมกันนะคะในการเปรียบเทียบพยานหลักฐานต่างๆอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ
อีกประเด็นหนึ่งค่ะคุณอู๋ที่สำคัญเลยก็คือ gravity ของเลือดค่ะ
อืมๆๆ
หรือว่า gravity blood นั่นเองนะคะ
ครับ
เวลาที่เลือดหยดลงมาค่ะมันก็จะหยดลงจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำเนี่ย เราก็จะสามารถสังเกต gravity ของ blood ได้ใน crime scene นะคะ
ครับ
ถ้าหากผู้เสียหายเนี่ยค่ะ ถูกทำร้ายที่ไหล่ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่ายืนอยู่เฉยๆเนี่ยค่ะ เลือดมันก็จะต้องตกมาตามไหล่ใช่ไหมคุณอู
ครับ
แต่ถ้าถูกลากเนี่ยเป็นไงคะ
ใช่ครับ ก็จะมีคราบเลือดเป็นเหมือนรอยโดนลากถูกไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เลือดก็จะมีลักษณะของการหยดเนี่ยกระเซ็นไปในบริเวณพื้นที่อื่นๆด้วยนะคะ
อืมอืมอืม
ซึ่งเขาก็สามารถที่จะสังเกตทิศทางของเลือดค่ะ ในการบอกลักษณะของการถูกทำร้ายได้ด้วยนะคะ ว่าเอ๊ะอาจจะถูกทำร้ายหรือไม่ค่ะ
อืม
อีกประเด็นหนึ่งค่ะ คุณอู๋คือ saturation of blood ค่ะ
คืออะไรครับอาจารย์
จากกรณีของนักแสดงสาวเนี่ยนะคะเราก็จะเห็นได้ว่ารอยแผลเนี่ยก็สามารถที่จะบอกใช่ไหมคะว่าแผลเนี่ยเกิดก่อนตาย
ครับ อืมอืมอืม
หรือว่า หลังจากที่ตายไปแล้ว
ครับ
หรือว่าเกิดก่อนที่จะลงน้ำหรือว่าเกิดหลังที่จะลงน้ำค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการพิสูจน์ในเนื้อเยื่อของบาดแผลเนี่ยมันก็จะสามารถบอกได้นะคะว่าเกิดก่อนตายหรือว่าหลังตาย
อืม
ถูกต้องไหมคะ แต่ว่าในพิสูจน์หลักฐานค่ะเขาก็สามารถที่จะพิสูจน์ saturation of blood ที่บ่งบอกว่าเลือดเนี่ยมันอยู่ณช่วงเวลานานเท่าไหร่นะคะ เช่นถ้าเลือดตกอยู่บนพื้นผิวกระเบื้องเนี่ยค่ะถ้าเลือดเนี่ยตกอยู่เวลานานแล้วเนี่ยค่ะก็จะพบลิ่มเลือดอยู่นะคะก็จะบอกระยะเวลาค่ะของการที่เลือดตรงเนี้ยตกลงมาที่เกิดเหตุได้ว่าลิ่มเลือดถ้ามีขนาดมีจำนวนประมาณเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะสามารถที่จะบอกเวลาได้หรือว่าถ้าแห้งกรังมากแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็แสดงว่าเลือดเนี่ยมีการตายเนี่ยเป็นระยะเวลานานมากแล้วอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ อืม
อีกประเด็นหนึ่งค่ะคุณอู๋ก็คือ impact splatter คือการที่ผู้เสียหายเนี่ยถูกทำร้ายด้วยอาวุธต่างๆค่ะ
ครับ
แต่อาวุธเนี่ยโดนทิ้งไปแล้วหรือว่าโดนเอาไปถูกทำลายแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
แต่ว่าลักษณะของการกระจายตัวของเลือดในบริเวณที่เกิดเหตุเนี่ยก็สามารถที่จะบอกอาวุธที่โดนทำร้ายได้
อานี่ความรู้ใหม่เลยนะครับแสดงว่าตำรวจหรือว่าโดยส่วนของพิสูจน์หลักฐานเองเขาก็สามารถบอกได้ใช่ไหมครับว่าบาดแผลที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยเกิดจากอาวุธชนิดใดถูกไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
อืม
เช่นอาจจะบอกได้ว่าถูกมีดหรือว่าถูกค้อนหรือว่าถูกปืนค่ะจากการกระจายตัวของเลือดนะโดยที่
อืม
ไม่ต้องไปสมมติร่างกายเนี่ยโดนทำลายไปแล้วโดนเผาโดนอะไรไปแล้วเนี่ยนะคะ
อืม
แต่การกระจายตัวของเลือดเนี่ยสามารถบอกอาวุธได้หรือว่าดูจาก impact splatter นั่นเองค่ะ
อื
ซึ่งถ้าสมมุติว่าเป็นค้อนเนี่ยนะคะเลือดก็จะกระจายตัวไปไกลค่ะแล้วก็จะมีการกระเซ็นมาอยู่ในบริเวณที่ต่างๆเนี่ยค่ะเราก็จะพบ
ม
blood splatter เนี่ยนะคะในบริเวณที่ต่างๆกระจายตัวเยอะมากหรือว่าถ้าเป็นมีดเฉือนเนี่ยเราก็จะพบการกระจายตัวเนี่ยเป็นลักษณะที่เป็น เส้นเป็นแบบว่าเป็นแนวทางตามทิศทางของมีดอะไรเงี้ยนะคะ หรือว่าปืนเนี่ยค่ะ เราก็จะพบว่ามีลักษณะทั้ง forward splatter หรือว่า back splatter ด้วยซ้ำเพราะว่าถ้าโดนปืนเนี่ยค่ะ
อืม
การกระจายตัวของเลือดเนี่ยนะคะ มันจะกระจายตัวทั้งบริเวณด้านหน้าของอาวุธกระสุนนั้น แล้วก็กระเซ็นไปทางด้านหลังของอาวุธด้วย
อืม ครับ
ก็จะบอกได้ว่า เอ้ย มันเกิดจากกระสุนปืนอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วนอกเหนือจากในส่วนของหลังจากที่ได้มีการพบชิ้นส่วนต่างๆหรือว่าหลักฐานต่างๆแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อมาของพิสูจน์หลักฐานเองเนี่ยเขาต้องมีกระบวนการอะไรต่อไหมครับอาจารย์
ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยของเลือดเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะมีการพิสูจน์เนี่ยที่ค่อนข้างหลายประเด็นด้วยกันนะคะ
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นประเด็นของการวัด angle ของเลือดหรือว่าวัดมุมของเลือดเนี่ยค่ะ
ครับ
มันมีกรณีหนึ่งนะคุณอู๋ที่มันมีการซุ่มยิงคนในสหรัฐอเมริกา
อืม
แล้วว่ามันซุ่มยิงเนี่ยจากในระยะที่ค่อนข้างไกลมากค่ะทำให้กล้องวงจรปิดเนี่ยมันไม่สามารถที่จะจับได้ว่าผู้ที่ยิงเนี่ยคือใครอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ
แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะก็พิสูจน์วิถีของกระสุนนะคะรวมไปถึงการวัด angle ของเลือดหรือว่าทิศทางของเลือดค่ะ
อืม
แล้วก็สามารถพิสูจน์ได้นะคะว่าอาวุธเนี่ยยิงมาจากทิศทางใดนะคะ
ครับ
จากการ calculate area of origin ค่ะ
อืม
โดยพิสูจน์หลักฐานเนี่ยจะทำการคำนวณระยะห่างระหว่างทิศทางของเลือดเนี่ยนะคะไปสู่ area of convergence ค่ะเพื่อที่จะดูมุมของเลือดค่ะว่ามุมของเลือดเนี่ยนะคะมันมาตกกระทบเนี่ยอยู่บริเวณไหนค่ะ
ครับ
แล้วก็ทำการวัดวิถีของกระสุนเนี่ยในรูปแบบ3มิติค่ะ
ครับ
ซึ่งเมื่อทำการวัดในรูปแบบ3มิติแล้วเนี่ยมันก็จะสามารถเห็นรูปแบบค่ะว่ากระสุนเนี่ยมาจากทิศทางใดในรูปแบบ3มิติก็จะสามารถไปจับกล้องวงจรปิดค่ะในบริเวณนั้นเนี่ยที่สามารถจับผู้ที่กระทำการซุ่มยิงนั้นได้ก็ทำให้สามารถจับผู้ร้ายได้ค่ะในระยะเวลาเพียงแค่1อาทิตย์เอง
อืม อืมโอ้โฮค่อนข้างเร็วเลยทีเดียวนะครับสำหรับแบบการลอบสังหารหรืออะไรแบบนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับที่ผมมองว่าการหาพิสูจน์หลักฐานหรือว่าการหาข้อพิสูจน์ต่างๆในปัจจุบันเองเนี่ยก็ต้องอาศัยความเชี่ยวชาญค่อนข้างพอสมควรแล้วก็ความเป็นแบบเที่ยงตรงในการนำเสนอออกมาให้กับคนในสังคม Social ได้เผื่อเป็นการตอบคำถามในใจของสังคม Social ด้วยเช่นเดียวกันตรงนี้นี่เองเนี่ยอาจารย์มองว่ายังไงบ้างครับกับการที่มีการพิสูจน์แล้วก็สืบสวนสอบสวนตรงเนี้ยครับอาจารย์
ค่ะการพิสูจน์หลักฐานเนี่ยนะคะมันมีรายละเอียดเยอะมากค่ะเช่นประเด็นของเรือเนี่ยมันมีเรื่องราวที่หลากหลายนะคะคุณอู
ครับ ครับ
เช่นคราบเลือดอย่างเงี้ยค่ะคุณอู๋
อืม
ถ้าสมมุติว่ามีเสื้อหรือว่าสิ่งของที่วางทับอยู่แล้วเราต้องการที่จะรู้ว่ามัน relate ต่อการฆาตกรรมหรือไม่หรือว่ามันมีส่วนสัมพันธ์กับการฆาตกรรมหรือไม่ค่ะ
อืม
เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็จะทำการ interpret relationship ค่ะหรือว่าวิเคราะห์ความสัมพันธ์เช่นของที่วางทับนั้นนะคะถ้าไม่ได้ติดเลือดนั้นออกมาเนี่ยก็แสดงว่ามีการเกิดเหตุเนี่ยนานแล้วกว่าจะมีของสิ่งนั้นนะวางทับลงไปนะคะ
ครับ
หรือว่ามีคนพยายามที่จะเช็ดออกเนี่ยค่ะเราก็เห็นแนว wiping pattern นะคะหรือว่าการที่มีคนเนี่ยพยายามที่จะปกปิดความซีนนั้นหรือแม้กระทั่งเราเนี่ยเห็นการกระเซ็นของเลือดค่ะแล้วปรากฏว่ามันมีการกระเซ็นที่มันมีช่องที่มันเว้นไว้ว่ามันมีสิ่งอะไรที่ขวางอยู่อะค่ะแล้วทำให้บริเวณนั้นนะคะคุณอู๋มันไม่มีเลือดมันก็อาจจะบอกได้ว่าสิ่งนั้นนะอาจจะเป็นพยานหลักฐานที่สำคัญในที่เกิดเหตุแต่ว่าถูกเอาไปเก็บหรือว่าถูกเอาไปทิ้งไว้เนี่ยนะคะเพื่อกลบเกลื่อนหรือว่าทำลายหลักฐานอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะสะท้อนได้ว่าของตรงนั้นเนี่ยมันเป็นของชนิดไหนเช่นอาจจะร่องรอยของเลือดเป็นแบบชิ้นใหญ่อาจจะเป็นกระเป๋าหรือว่าเป็นมือถือ
อืม ครับ
ของผู้ที่เสียชีวิตว่ามีการติดต่อกับใครก่อนที่จะมาอย่างที่เกิดเหตุอะไรเงี้ยนะคะหรือว่าอาจจะเป็นกระเป๋าสตางค์ของผู้เสียชีวิตเพื่อที่จะปกปิดอัตลักษณ์ของผู้เสียชีวิตก็ได้อะไรเงี้ยนะคะ
อืม
ซึ่งมันก็จะบอกได้ค่ะว่าเป็นอาวุธหรือว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะจากสิ่งที่มันมีเลือดกระเซ็นแล้วมันเหมือนมีสิ่งของมาขวางอยู่แต่ของสิ่งนั้นเนี่ยถูกได้โยกย้ายออกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะตำรวจค่ะก็จะต้องทำงานร่วมกับพิสูจน์หลักฐานเพื่อที่จะสืบสวนว่าสิ่งของเหล่านั้นเนี่ยถูกนำไปทิ้งไว้ที่ใดหรือว่าซ่อนไว้ที่ใดเป็นต้นค่ะ
อืม อืมในส่วนช่วงท้ายครับอาจารย์เวลาเราค่อนข้างมีจำนวนจำกัดอะเนาะอาจารย์มองว่าการสืบสวนสอบสวนในปัจจุบันอย่างเงี้ยของบ้านเราเองเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
ก็อย่างที่อาจารย์บอกนะคะว่าการสืบสวนสอบสวนเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลานะแล้วก็ใช้ training experience ก็คือต้องใช้แบบการทดลองการสั่งสมประสบการณ์ค่ะและที่สำคัญค่ะคุณอู๋มัน no one specific answer คือมันไม่มีเหตุผลตายตัวที่จะตอบได้ว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันคือสิ่งนี้เท่านั้นมันเกิดมาจากสิ่งนี้เท่านั้นหรือว่าตอบว่าสาเหตุการตายเนี่ยเกิดมาจากสาเหตุใดกันแน่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องทำการพิสูจน์ประกอบกันนะคะไม่ว่าจะเป็นพิสูจน์หลักฐานเองเจ้าหน้าที่สืบสวนเองหรือว่านิติวิทยาศาสตร์หรือว่านิติเวชหรือว่าแม้กระทั่งผู้เชี่ยวชาญทางด้านต่างๆนะคะหรือว่าในเรื่องของพยาธิวิทยาเองก็ตามค่ะที่จะตอบได้ว่าหลักการตายเนี่ยเกิดจากสาเหตุใดค่ะ
ครับ อืม ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราในฐานะประชาชนเราก็ช่วยได้นะคะแต่ไม่ใช่ว่าช่วยแบบไป พิสูจน์เองหรือว่าเข้าไปปนเปื้อนในความซีนแต่ถ้าเราเจอสิ่งที่มันน่าจะเป็นหลักฐานอะไรเงี้ยค่ะเราแจ้งทำให้พื้นที่เหล่านั้นเนี่ยไม่ให้มีใครเนี่ยเข้ามารบกวนได้นะคะตัวเราเองก็ห้ามไปรบกวนด้วยนะแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเข้ามาพิสูจน์หลักฐานดีกว่าค่ะ
<chuckles> อืม ครับ อย่างไรก็ตามนะครับสังคมโซเชียลมีเดียเองก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่จะทำให้การสืบสวนสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเป็นไปอย่างราบรื่นแล้วก็บางสิ่งบางอย่างเนี่ยที่ทางโซเชียลมีเดียที่มีการช่วยกันในการหาหลักฐานก็อาจจะเป็นประโยชน์ต่อทางเจ้าหน้าที่ได้เช่นเดียวกันนะครับอาจารย์ซึ่งตรงนี้เองก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับรองศาสตราจารย์ดร.อัจฉราชลายนนาวินรองคณบดีฝ่ายบริหารและสื่อสารองค์กรคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับที่มาร่วมพูดคุยและให้ข้อมูลกับเราในวันนี้นะครับขอบคุณมากนะครับอาจารย์ครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับในช่วงเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่อยากติดตามพวกเราย้อนหลังนะครับก็สามารถติดตามได้ที่ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast นะครับสำหรับวันนี้ผมเอกพลดีบุญมีณชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
สำนักงานแพทย์ทหาร กรมยุทธบริการทหาร กองบัญชาการกองทัพไทย ขอเชิญชวนกำลังพลและผู้ที่สนใจ เข้าร่วมกิจกรรมบริจาค 3 อย่าง คือ บริจาคโลหิต บริจาคดวงตา และการบริจาคอวัยวะ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันจักรี 6 เมษายน และวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และวันคล้ายวันสถาปนากระทรวงกลาโหม ในวันศุกร์ที่ 1 เมษายน 2565 เวลา 8:30 น.จนถึง 14:30 น.ณ สโมสรกองบัญชาการกองทัพไทย
กองบัญชาการกองทัพไทยได้จัดทำโครงการการประกวดผลงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงกองทัพไทยประจำปีพุทธศักราช 2565 ซึ่งเป็นความร่วมมือกันระหว่างกองบัญชาการกองทัพไทย กองทัพบก กองทัพเรือ กองทัพอากาศ และกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเป็นประจำทุกปี แบ่งการประกวดออกเป็น 6 ประเภท ได้แก่ ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง หน่วยงานต้นแบบ ชุมชนเศรษฐกิจพอเพียง ครอบครัวข้าราชการ หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยเท้าพ่อ และประชาชนทั่วไป รางวัลสำหรับผู้ชนะการประกวดจำนวน 6 ประเภท สูงสุด 100,000 บาท สามารถสอบถามข้อมูลการประกวดเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ ศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและความมั่นคง หรือเพิ่มเติมโทร 086 809 0222
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย